ให้ขึ้นไปเฮ็ดเอาก็ได้
ครับ แต่ว่าปีนี้มันหนักกว่า
ย้านอยู่ผลผลผลิต
<laughs>
เออ
เสียหายหลาย
เออ ย้านป่าข้าวเสียหาย ย้านทางขาด
มันก็ ขาดแหน่อยู่แหล้วครับ มันก็เป็นจั่งซี้เกือบซุปี แต่ว่าปีนี้หนักกว่าซุปีครับ
นี่ครับ น้ำมาแล่นนำ นำร่องนะครับมันแล่นนำถนนนี่ถนนนี่กลายเป็นร่องน้ำบัดนี้มันก็แล่นมาอันนี้บ่เฮ็ดงบประมาณจังหวัดมาเฮ็ดฮอด
คือ
ครับ ครับ จากดงครับดงระแนงแปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์ก็เสียหาย
นี่เปียบ่
ไอ้หญ้าในครับ
นั่น นี่บ่ได้ขาดเลย
ครับ ครับน้ำปลาครับ ปลาครับเป็นปลาดุกครับ
ตัวนี้ปลาดีหมดแล้วบ่
ปลาออกหมดแล้วครับ บ่อนั่นเป็นบ่อปลาปลาดุกครับเป็นบ่อปลานิลครับสอง ยางตึงครับ บอกไม่เลยนะครับเหตุการณ์มัน
น้ำไม่แห้งบ่ครับ
น้ำไม่แห้งครับ ไอ้น้ำมากประมาณช่วงตีห้าครับน้ำมาท่วมคอกหมูครับแต่เอาหมูหนีน้ำครับอุ้มลูกหมูขึ้นเทิงหลังคาครับยันมันตายน้ำครับ ครับตัวรับเลยเลยไฟน้ำหนักกว่าหนักกว่าว่าหนักกว่าหมูมาอยู่ยี่สิบแล้วครับยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ปีนี้แห้งสุดบ่
ครับปีนี้แห้งครับนี่ปีนี้หนักเลยครับปีนี้บ่ เพื่อที่ดูน้ำออกนี่ ที่ตั้งเครื่องดูดออก นี่แหละครับ การทำไม้ทำลายป้ายเหรอครับ น้ำฝนครับป้า
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ
บัวตีที่อุ้มอุ้มหมูหน่อยขึ้นขึ้นโคกเนาะ
ยืนมาก่อนอืม ข้างหลังมาเลยครับ
น้ำมันจะรอหลายกว่านี้อยู่ตอนนี้ปลามันหลายปวดทั้งโคก มันมีราคา ปลามันมันหลาย ได้เห็นมา โอ้ตกกว่าจะแก่งแห้ง ข้างก็จะขาดเข้าก็ดีไป อันนี้ ก็รถหินมาดำบ่ ดำมันสิบ่ได้ก็สิไหลจะขึ้นมาก่อนว่ามันต้องขาด โอ้ยหมดโขกเนาะครับมาลงพ่อหม่องเดียวเนาะ ไม่ได้ไปใส่เนี่ยมันสวน ผมข้างในครับเป็นข้างไรเยียวยาผมไอ้ความความลึกบ่ครับ
อืม
ไอ้ถนนมันสุดบ่ครับ
ครับ
ประมาณอยู่ไอ้สองเมตรสองเมตรกว่าบ่
ครับ
กว้างสี่เมตรครับกว้างสี่ห้าเมตรสี่เมตร ที่ถ้าน้ำป่ามาจากไอ้ดงระแนงครับ เพราะว่าการตัดไม้ทำลายป่านี่มันเฮ็ดให้การไหลของน้ำมันรวดเร็วขึ้นครับ แล้วการตัวนี้มันก็มีราคาบัดนี้การที่ว่าเกษตรกรไปเฮ็ด อยู่ในหั้นเพราะว่าก็สิมีนายทุนหรือหยังก็บ่รู้ครับแต่ว่าการตัดไม้ทำลายป่านี่คือว่าเฮ็ดให้น้ำป่ามาเร็ว เดี๋ยวส่งผลกระทบต่อคนพื้นที่ข้างล่างครับต้องมารับที่ว่าน้ำป่าไหลหลากมานี่มันต้องมาน้ำท่วมให้การเกษตรเสียหายทั้งป่าทั้งของการเกษตรครับมันเสียหายทุกอย่างครับ
แล้วของเรา ได้รับผลกระทบจั่งใดครับเสียหายจั่งใดบ้าง
ผมครับบ่อปลา สัตว์เลี้ยงผมครับบ่มีหม้องอยู่แล้วก็ท่วมไอ้ไม้พวกไม้ผลไม้หยังก็ น้ำท่วมหมดครับ ตอนนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาขอช่วยเหลือนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเดือดร้อนครับตอนนี้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ครับ ต้องการให้หน่วยงานมาช่วยเหลือเยียวยานะครับ
หยังของเรา
บ่เลี้ยงสัตว์ครับพวกปลาบึกปลาตะเพียนปลาไอ้กระโห้นี่แหละครับพวก ปลานิลปลาหยังที่ปลาไอ้ เขาเอามาเลี้ยงบริโภคแล้วขายพร้อมครับการเกษตรนี่
ลงกี่แสนตัวครับปีนี้
ลงไปแสนกว่าตัวนี่แหละครับ
ก็ได้เก็บผลผลิตไป
ใกล้แล้วครับแต่น้ำมาท่วมก่อน <laughs> มันได้ออกหมดแล้วครับตอนนี้ สี่ห้าแสนนี่แหละครับ
ความเสียหายหลายปานใดครับผม
สี่ห้าแสนครับ เพราะว่าเทิงพวกพันธุ์ปลาพวกสัตว์เลี้ยงครับ มันก็เสียหายหลายครับ